นะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องแอแอนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวพิซซ่านะคะ คือแบบหนูไม่ได้กินพิซซ่ามานานมากนะคะ ก็เลยจะมากินให้ดูนะคะ เป็นพิซซ่า Pizza Company นะคะ นี่นะคะ คืออันนี้นะคะ Pizza Company เนี่ยเขามี ซื้อ1แถม1นะคะทุกคนนี่หนูซื้อเป็น อะไรนะ ฮาวาย เอ๊ะ ไม่ใช่ฮาวายดิ อะไรนะ
ฮาวายเอียน
ฮาวาเอียนนะคะ
กับต้มยำกุ้ง
นี่กับต้มยำกุ้ง
นี่ต้มยำกุ้ง
นี่นะคะ เราจะมากินฮาวาเอียนให้ดูนะนี่
นี่ฮาวายเอียน อร่อยไหมของคำของอะไร Pizza Company อร่อยปะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากนะคะ ไปซื้อกันได้นะคะ เสียค่าส่ง50 บาท ก็เป็น400เอ๊ะ500 400 400
450มันหมดสองอันเนี้ยมัน400ค่าส่งอีก50 บาทมัน450
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ยังไม่ได้กินต้มยำนะคะ อันนี้พ่อกินต้มยำไป หนูแบบ
สองกินแล้ว
ใช่ อันนี้หนูกิน2ชิ้นเลยนะคะคืออันแรก ตอนแรกที่มาหนูก็แบบอยากกินชิ้นแรกผ่านไปหนึ่งนี่เลยค่ะ นี่ มีเบคอนด้วย
มันมีอะไรบ้างไงฮาวายเอียนดูดิ
ยังมีสับปะรด
อ๋อมีสับปะรด
แล้วก็มีเนี่ยอันนี้
เหมือนเบคอนนะ
น่ามั้งแล้วก็มีชีสค่ะ
ชีส
อร่อยมาก
ส่วนต้มยำกุ้งมี
เห็ด
เห็ดมีกุ้ง ฮะแล้วก็
มีหมึกด้วย
มีปลาหมึกด้วยเออใช่แล้วก็มีชีส โอ้โห
ฮาวาเอียนเนี่ยอร่อยมากทุกคนหนูชอบ คือเวลาที่จะสั่งพิซซ่าเนี่ย จะเอาฮาวาเอียนตลอด อร่อยมากชอบมากเลยค่ะ จริงๆมีพิซซ่ามาใหม่นะคะก็คือ ตรงขอบตรงเนี้ย
ขอบ
มันจะเป็นแบบเหมือนไส้กรอกทุกคนแล้วก็มันเหมือนชีสอะชีสไส้กรอกโหอยากกินมากไม่เอาค่ะเพราะว่ารู้สึกมันแพงมากก็เลยซื้อเป็น ฮาวาเอียนกับต้มยำมานะคะ ขอตัวไปกินข้าวเอ้ยไม่ใช่กินข้าวค่ะขอตัวไปกินพิซซ่าก่อนนะคะเพราะเรียนมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โห บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย